โอเคสวัสดีครับ อันนี้จะมาลองเล่นดูแล้วก็ให้ใช้การขายแบบมีเราชนะหรือคนละครึ่งม33หรือสวัสดิการนะที่ผมทำเอาไว้แล้วเพิ่มเติมขึ้นมาให้นะฮะ ผมจะลองยิงนะครับดูนะฮะลองยิงสินค้านะครับ หนึ่งชิ้นนะฮะ สองชิ้นโอเคลูกค้าบอกว่าไอ้เราจ่ายเราชนะก็คลิกที่นี่เลยครับเราชนะนี่ฮะ นะฮะคลิกเราชนะเสร็จแล้วทำไงต่อครับที่คีย์บอร์ดครับคลิกปุ่ม CTRL ครับหรือจะคลิกบันทึกที่นี่ก็ได้นะผมจะลองคลิกบันทึกที่นี่นะ แล้วพอขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ให้ enter อีกทีหนึ่ง ลิ้นชักมันจะเด้งออกมานะฮะแล้วปรินเตอร์มันก็จะพิมพ์ออกมานะครับ อันนี้ผมปิดลิ้นชักไว้ตอนนี้เราเมื่อกี้เราสั่งด้วยเราชนะดูนะฮะเราชนะเห็นนะฮะ ลูกค้าก็จะเป็นเราชนะ นะฮะเราชนะ เสร็จแล้วเข้าไปดูในนี่ฮะขายวันนี้ ก็จะมีเราชนะ200 บาทเห็นไหมฮะ แล้วก็รวมทั้งหมดเนี่ย200 บาทแต่เราเนี่ยผมแยกไว้ให้หมดแล้วมาดูอย่างอื่นบ้างครับ เราชนะไปแล้วนะฮะเอามาลองอย่างอื่นบ้าง นี่ ไม่เอาตัวทีเอาใหม่ต้องยิงนี่ตัวทีนี่ เอาละครับตอนนี้ขายด้วยคนละครึ่งนะฮะ คนละครึ่งคลิกคนละครึ่งนะฮะแล้วก็ control เลยฮะ control หรือว่าบันทึกนี่ก็ได้นะเนี่ยบันทึกตัวนี้นะฮะหรือกด CTRL ที่คีย์บอร์ดนะผมจะกด CTRL ที่คีย์บอร์ดครับ เห็นนะฮะมันก็จะมาเหมือนกันสำหรับคนที่ใช้คีย์บอร์ดเก่งๆนะฮะแล้วก็ enter อีกทีเลยนะฮะ มันก็จะพิมพ์ออกมาอันนี้เป็นของอะไรครับ อันนี้ผมจะฉีกออกมานะฮะเป็นของคนละครึ่งนะฮะ เห็นนะฮะคนละครึ่งนะฮะลูกค้าเป็นคนละครึ่ง เอาไปดูที่ขายวันนี้ ก็จะเป็นคนละครึ่งเห็นนะฮะ200 บาทเหมือนกันเอาละครับเอาผมจะลองยิงตัวอื่นอีก2อันนะฮะคนละครึ่งก็เหลือม33อันเดียว ยิงรายการเดียวม33ม33นะม33รายการเดียวม33คลิกม33ครับแล้วก็ control เลยครับ แล้วก็พิมพ์เลย นะฮะ เสร็จแล้วผมก็จะเอาอีกอันหนึ่ง ดูม33ก่อนครับม33เท่าไหร่ม33คือ100 บาทนะฮะ100 บาทม33พอเรายิงรายการเดียวเราเอาอีก นะ ลองดู อันนี้ก็เป็นอะไรเป็นสวัสดิการครับ สวัสดิการเสร็จแล้วก็บันทึกก็ได้ครับ control ก็ได้ฮะ CTRL ก็ได้นะฮะผมบันทึก แล้วผมก็พิมพ์ออกมานะ เสร็จแล้วก็ไปดูครับ สองอันหลังนี้ต้องอย่างละ100นี่นะฮะ สวัสดิการ101มันจะแยกออกมาเลยครับทั้งหมดเนี่ย200 400 500 600นะฮะอันนี้คือ600 บาทนะเอาละครับอันนี้ผมจะขายแบบสินค้าแบบธรรมดา หมายถึงว่าผมจะขายแบบว่าคนทั่วๆไปที่ไม่ได้ใช้สวัสดิการเราชนะคนละครึ่งอะไรอย่างนี้นะลองดูนะ ผมจะขายธรรมดา ยิงเยอะเลย ยิงไปเยอะเลยนะฮะ เขาให้เงิน1,000ครับ เราทำไงครับเคาะ spacebar ครับนี่เคาะ spacebar แล้วใส่จำนวนเงิน1,000ครับหนึ่ง จากนั้น enter 1แล้วก็ enter 2นะ enter 2ครั้งนี่เพราะเราใส่เงินทอนเนี่ยการขายจะไม่ใช่ CTRL ธรรมดาจะเป็นแบบนี้นะดูนะฮะยอดที่ยอดสุดท้ายที่ออกมา700 บาทเพราะนั้น700 บาทเนี่ยไปดูที่ขายวันนี้ อ่ะนี่ฮะ700 บาทอยู่นี่ จะไม่รวมเนี่ยยอดเงินสดเนี่ยจะไม่รวมกับพวกนี้นะฮะ เพราะนั้นพวกนี้เนี่ย200 400 500 600 600ก็700 บาทไป1,300พอดีเป๊ะเลยนะฮะนี่คือการใช้พวกเราชนะหรืออะไรก็ตามนะประมาณนี้นะฮะ เอาครับแค่นี้นะครับ ก็ลองดูครับลองใช้งานเพื่อความสะดวกดีครับเพราะช่วงนี้ของรัฐบาลก็จะมีพวกนี้มาให้ใช้ให้ประชาชนได้ใช้กันนะฮะครับขอบคุณครับ